สวัสดีค่ะ เด็กๆพบกับครูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูกันก็จะมาสอนเด็กๆในเรื่อง แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะระบบย่อยอาหารค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ไปดู
Think first คิดก่อนนะ
ในช่วง Think First คิดก่อนนะครูกันอยากถามเด็กๆว่า เด็กๆเคยปวดท้องเพราะสาเหตุใดบ้าง เด็กๆเคยปวดท้องเพราะสาเหตุใดบ้างครูกันลองให้เวลานึกย้อน 10 นาทีนะคะ ไปกัน
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะระบบย่อยอาหาร อ้าว ชิโนสุเกะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะคะ สวัสดีครับครูกันคือชิโนสุเกะปวดท้อง อ้าว แล้วชิโนสุเกะไปกินอะไรมาคะ เนี่ย คืออาหารที่ชิโนสุเกะกิน พวกโดนัทน้ำอัดลมที่ชิโนสุเกะชอบไงครับ ครูกันรู้แล้วล่ะค่ะ ทำไมหนูถึงปวดท้องโอ้ครูกันรู้สาเหตุการปวดท้องของชิโนสุเกะด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ ชิโนสุเกะรู้ไหมว่าระบบย่อยอาหารของเรามันทำงานตลอดเวลา ดังนั้นเราต้องคอยดูแลรักษาไม่ให้มันเกิดโรคต่างๆ และโรคที่เกิดนะคะครูกันจะยกตัวอย่างให้ดู เช่น ไม่ว่าจะเป็นโรคกระเพาะอาหาร โรคแผลในลำไส้ หรือแม้กระทั่งโรคริดสีดวงทวาร โรคกรดไหลย้อนก็ใช่นะชิโนสุเกะ โอ้ยชิโนสุเกะกลัวจังเลย แต่ชิโนสุเกะจะต้องทำยังไงล่ะครับ ไม่ยากเลย เดี๋ยวครูกันพาไปดู ชิโนสุเกะจะได้ไม่ต้องปวดท้องอีก โอเคไหมว้าวว้าวว้าวดีจังเลย ข้อแรกนะ ชินโนสุเกะต้องรับประทานอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ เพราะอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ ก็จะถูกหลักตามโภชนาบัญญัติ อ๋อ ชิโนสุเกะอยากถามว่าทำไมต้องกินอาหารที่สะอาดและปรุงสุกใหม่ อ๋อ ตามธรรมชาติแล้ว อาหารก็จะเกิดการบูดเน่าเสียง่าย หรือแม้จากแหล่งผลิตก็จะมีแบคทีเรีย พยาธิ หรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆ ที่ทำอันตรายต่อร่างกายเรา แต่ถ้าเราเอาไปปรุงสุก พวกแบคทีเรียนั้นก็จะตายค่ะ โอเคไหม อ๋อ ถ้าอย่างนั้นชิโนสุเกะก็ไม่ต้องกินลาบดิบใช่ไหม ใช่แล้วชิโนสุเกะ ลาบดิบนี่อันตรายมาก นอกจากจะไม่ผ่านการฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยความร้อนแล้ว ยังมีไข่พยาธิอีกนะ ว้าวว้าวว้าวน่ากลัวจัง ข้อที่ 2 รับประทานอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูงได้แก่พวกผักและผลไม้ต่างๆยำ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 แตงโมอร่อยจัง ถูกต้องแล้วค่ะ ที่ชิโนสุเกะกินแตงโมและผักผลไม้ รู้ไหมจะช่วยทำให้เราไม่เกิดอาการท้องผูก เวลาขับถ่ายก็สะดวกนั่นเอง รู้ไหมอาการท้องผูกถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ จะทำให้เกิดโรคริดสีดวงทวารหนักได้นะ แล้วมีริดสีดวงทวารหนักไหมช่วยดูให้หน่อย โอ้ยปวดหมอง ข้อ 3 รับประทานอาหารให้เป็นเวลาครบทั้ง 3 มื้อ และรับประทานอาหารที่มีปริมาณเหมาะสมด้วยนะคะเด็กๆ จะทำให้เราไม่เป็นแผลในกระเพาะอาหาร โอ้ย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 ปวดท้องอีกแล้วท้องร้องจ้องจ้อง ไปกินข้าวซะชินจัง ข้อที่ 4 หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัด เช่น อาหารที่รสชาติเผ็ดแซ่บ เพราะจะทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปค่ะเด็กๆ ว้าวว้าวว้าวเผ็ดว้าวว้าวว้าวตลอดเลยชิโนสุเกะ ข้อที่ 5 คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะเด็กๆ เหตุผลที่เราต้องออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะมันจะช่วยให้อวัยวะต่างๆของเราแข็งแรง ทำงานปกติและมีการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวค่ะ พี่สาวครับ ขอเต้นใกล้ๆหน่อยนะครับ เย้ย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 ข้อที่ 6 หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมัน หรืออาหารที่มีไขมันสูงค่ะ เพราะอาหารเหล่านี้จะให้พลังงานเกินความจำเป็นแก่ร่างกาย แล้วก็จะสะสมในรูปแบบของไขมัน ทำให้เด็กๆเกิดโรคอ้วนได้ บอกดิเธอจะเอาเท่าไหร่ เอาเท่าไหร่ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ค่ะ มาถึงข้อที่ 7 แล้วนะคะเด็กๆ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่หรือการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ค่ะ เจ้าบุหรี่นี้ก็จะเข้าไปทำลายปอดของเด็กๆนะคะ ส่วนแอลกอฮอล์ก็จะทำให้ตับของเด็กๆทำงานหนัก แล้วก็มีอาการโรคตับแข็งตามมา ที่สำคัญอุบัติเหตุมากมายเกิดจากการดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้เราไม่ได้สตินั่นเองค่ะเด็กๆ ดื่มแล้วมันขมกินไอติมดีกว่า ล่วงแล้ว ข้อที่ 8 ดื่มน้ำอย่างน้อย 6-8 แก้ว หรือ 2 ลิตรต่อวันค่ะ เด็กๆ คะ น้ำคือส่วนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายค่ะ ร่างกายของเราประกอบไปด้วยน้ำถึง 70% ถ้าเราดื่มน้ำมันจะช่วยให้ร่างกายของเราทำงานอย่างเป็นปกติค่ะ น้ำเปล่าชิโนสุเกะหายไปไหน ต้องสืบให้รู้ให้ได้ หายไปไหน
You can do it.
สวัสดีครับเด็กๆพบกับเอวิน วันนี้เอวินจะมา ถามเด็กๆว่าข้อใดไม่ใช่แนวทางในการดูแลรักษาอวัยวะในระบบย่อยอาหาร ข้อใดไม่ใช่แนวทางในการดูแลรักษาระบบย่อยอาหาร ไปดูช้อยตัวเลือกกันครับ ข้อ 1 การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ข้อ 2 หลีกเลี่ยงเนื้อสัตว์ติดมัน ข้อ 3 ดื่มน้ำอย่างน้อย 6-8 แก้ว ข้อ 4 หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารที่มีรสจัด เด็กๆครับ เด็กรู้แล้วใช่ไหมครับ ลองเลือกมาหนึ่งข้อครับ ตักติ๊กตักติ๊กตัก เลือกแล้วใช่ไหมครับ เอวินจะเฉลยแล้วนะครับ นั่นคือการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั่นเองโหง่ายที่สุดในสามโลกเลยใช่ไหมล่ะคะ เพราะการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จะทำให้ ร่างกายของเราเกิดการทรุดโทรมครับ ข้อใดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไป ข้อใดคือสาเหตุที่ทำให้เกิดกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปครับ ข้อ 1 การดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ ข้อ 2 การรับประทานเนื้อสัตว์ติดมัน ข้อ 3 การดื่มน้ำอย่างน้อย 6-8 แก้ว ข้อ 4 การรับประทานอาหารที่มีรสจัดครับ ลองนึกดูนะครับ ติ๊กตอก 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 เอวินจะเฉลยแล้วนะครับ นั่นคือ ข้อ 4 นั่นเอง การรับประทานอาหารที่มีรสจัด มันจะเร่งให้กระเพาะอาหารมีกรดอาหารมากเกินไป อาจทำให้เกิดแผลในกระเพาะอาหารได้นะครับ วันนี้เอวินขอลาไปก่อน บ๊ายบาย